สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้ก็พาแม่ตาทานะครับมา เดินกินหญ้านะครับ กิน ใบไผ่นะครับ ก็กินหญ้าเบื่อนะครับ กินสับปะรดเบื่อก็พามา กินใบไผ่นะครับ แน่หมานี่มึงโว้ย เอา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  เอาเอา ครับไม่ใช่ หมีแพนด้านะครับที่ชอบกินนะครับช้างก็ชอบกินเหมือนกันนะ เอาเอาเอามาบ่มาบ่ นะครับชอบกินมากนะครับแม่ตาทา สวัสดีนะครับผม ก็ กินต้นสับปะรดกินหญ้าเบื่อนะครับก็ พามากินใบไม้นะครับผม นะครับกินหลายๆอย่างนะครับ แต่ละอย่างนะครับของพืชก็ มีอ่าหมาใหม่แล้วครับ พืชแต่ละชนิดก็มีคุณค่าทางอาหารนะครับแตกต่างกันไปนะครับผม กินแบบสบายใจเลยนะครับแม่ตาทา มามาอีกแล้วครับหมามาอีกแล้วครับจะ อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งไม่ดูเลยนี่ มันก็ตัวลอยเลยนะครับ อ๋อไม่ค่อยถูกกันนะครับกับ สุนัขนะครับแม่ตาทานะครับ เคยอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ นะครับ พ่อควานเคย นะครับ พาช้างเดินเล่นนะครับแล้ว <laughs> มันจะมีนะครับสุนัขนะครับรอตไวเลอร์นะครับ คือเจ้าของนะครับ ก็ <laughs> ไม่ได้ล่ามไว้นะครับก็จะวิ่งมากัดแม่ตาตานะครับ ก็โดนนะครับตัวลอยเลยนะครับผม ก็ไม่ค่อยถูกกันนะครับ มาอีกแล้วนะครับสงสัยอยากจะโดนนะครับ <laughs>